รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ประเทศที่มีการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับมากที่สุดในโลกในช่วงปีที่ผ่านมาจะมีประเทศไหนกันบ้างใน ห้า อันดับแรกของโลก และประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่วันนี้มาชมกันครับ องค์กรจัดอันดับสุดยอดการส่งออกของโลก หรือ World's Top Exports ได้รายงานตัวเลขประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าในหมวดอัญมณีและเครื่องประดับมากที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดย ห้า อันดับแรกได้แก่ อันดับที่ ห้า สหรัฐอเมริกา มีมูลค่าการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท อันดับที่ สี่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีมูลค่าการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท อันดับที่ สาม สวิตเซอร์แลนด์ สามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่ สอง จีน สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนอันดับที่ หนึ่ง ประเทศที่ส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับมากที่สุดในโลกเมื่อปีที่ผ่านมา ได้แก่ประเทศอินเดียครับ ที่มีมูลค่าการส่งออกมากถึง สี่แสนสองหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทเชียวนะครับ ส่วนประเทศไทยของเราก็ถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจน้อยๆในฐานะประเทศที่ส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกในปีที่ผ่านมาด้วยมูลค่าการส่งออก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาทครับ